แต่ว่าผ่านมัน มีปราสาทแล้วหลาย หน่อยใหญ่ เขามาขุดจนปราสาทพังเลย แต่กี้มันก็เป็นปราสาทเจ้าก่ออยู่
เคย อืม เคยเห็นแต่ อั่น ขึ้นไปเห็น เห็นแต่พังแล้ว เห็นแต่มีรอยระเบิด รอยขุดบักหลาย
ไม่ได้ระเบิดขุดอยู่
รอยขุดนั่น คันบ่ระเบิดมันก็สิพัง พังลงมา
แต่ระเบิดมันพังไปแล้ว ล่มไปแล้วคันมันมันบ่ยังอยู่เพียงจังซั่นดอก ปีนี้กูพาฝรั่งขึ้นไป เมื่อไหร่กูพาขึ้นไป
ปีใด
โอ้พังเบิดเลย หลายปีแล้ว สี่ สี่ห้าปีแล้ว เดี๋ยวกูพาขึ้นไป ฝรั่งมาจากอุบล เว้าลาวเปลี่ยนเว้าลาวชัดๆ
ฝรั่งจักคน
คนเดียว ขึ้นไปมันหูเบิดเลย จากชมท่านขึ้นไปหันเท่านั้นเท่านี้ มันหูเบิดเลย
รู้ รู้ว่าหยัง
ระยะทางนะ
อ๋อ
หูเบิดมันกดเลยหมดมันเบิ่งมันหูเบิด
รู้ว่า อั่น ปราสาทอิหยังหม้องใดบ่
หูเบิดภาษาอยู่ไสไสหูเบิด
อ๋อ แล้วพา พาเขาไป
พาไปเบิ่งมันก็ไปถ่ายรูปเอาก้อนหิน
เบิ่ง
อยู่ ในอุ้มไม้มันก็เปิดเบิ่งเอาเปิดออกมันก็ถ่ายรูปเอาเบิด มันก็ว่าเขาจะมาบูรณะนะ มันก็ว่ามันเราเล่ากับกู เขาก็เททางขึ้นมากมาก นี่ว่า ทำทางเฮ็ดทางขึ้นมานี่ มันบอกว่าปราสาทอันหนึ่งอยู่
ผู้ชายบ่
ผู้ชาย
อยู่อุบล
อยู่อุบล มันก็ ว่าปราสาทหนึ่งอยู่พุ่นทั้งบ้านนายแย้มทั้งบ้านคุ้มโน้นทั้งพุ่นกูหูอยู่แต่กูขี้คร้านพาไปกูว่าตัวบ่โอมีดอกกูว่า
อืม
กูขี้คร้านย่างพาไป
แล้วพา
บ่มีมีหลายมีมีไปล่ะ
อืม
กูบอกหัวมันไกลกูยังยังยัง
อืม
บ่พาไปแล้วไปไปไปครับ
พาไปจักหม้อง
พาไปมองเดียวแหละมีก็มีอยู่พุ่นละรอบบ้านพุ่นปราสาทน้อย
หม้อง อืม
ไม่ใช่อันนั้นต่างหากมันว่า อันนั้นต่างหากมันว่า
อืม
บ่ไปมันก็บ่ไปกลับมา แม่งบูป้าโคก มันเชิงว่ายันบอกจงอ่าง ขับความแท้กูขึ้นว่าอยู่
อือฮึ
มันไปทางไหนหนอมันลงทางไหนแบบมามันบ่เอิ้นกู กูมาแล้ว
อ่า ตอนกลับบ่ได้กลับนำกันบ่
ไป ย่างคนละทางเลยย่างคนละทางกูย่างนำทางเคยขึ้นทางมันดีมันมันบูปลามากออกมาเลย
อืม ยามมันยามกลับ
มันมัน บูปลาออกมา มันหอยบักจงอางอยู่มีบักจงอางอยู่หัน มาแล้วว่า พ่อว่าอยู่เถียงไอ้มีสองก้อนกูโอ้ย ไปทางไหนมาทาง บูป่าลงมาบูป่าลงมานี่แล้วมันโอ้ยโอ้ยตายกูตาย แต่มันก็ว่าให้พาไปซีหรือว่ามันก็ให้ให้เงิน รู้หรอก
ให้จักบาท
มันให้สองร้อย
ให้จัก ให้สองร้อย
อืม
มันบ่ได้บอกว่าชื่อหยัง
เฮ้ย
ฝรั่งน่ะ
บ่ เดี๋ยวว่า ทีหลังที่มาหาอีกเว้ยใส่ น้าจะใส่เหรอโอ้น้าอยู่ฟังคนกูเออเออเจ้หูแล้วทีหลังที่มาอีก
อืม
ไม่เห็นมาจากเที่ย ทีหลังมาก็จะไปหาหน้าอยู่หน้าผมอยู่กระท่อมผมเลย
อือ
บอกเล่ายังคัก
ฝรั่งติ
พวกนี้พวก ฝรั่งพวกนี้มันหูเบิดมันเบิ่งแผนที่หูเบิด มาจากอุบล
มันบอกบ่ว่ามา
ผมมาอยู่อุบลนั่นเลยได้หลายปีแล้วมันว่า
อ๋อ
จนว่าเล่า ชัดแล้ววะ
เออ